หนึ่งสองสามสี่หูห้าตานี่เขาไว้ต่ำไว้ในไว้กระเป๋ากางเกงได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าเป็น
ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของพระอินทร์
ของพระอินทร์นะฮะ
เราจะไว้ที่นี่เราต้องให้คอ
ต้องห้อยคอ
อย่างเดียว
ต้องห้อยคออย่างเดียวเลย
เราเวลาไว้ในหิ้งพระก็ไม่ได้นะเสมอกับพระก็ไม่ได้
เสมอกับพระก็ไม่ได้ ก็คือว่าเป็นเทวดาองค์หนึ่ง
เออ เออก็นั่นแหละ
อ๋อเขาก็จะเป็นเทวดาแปลงเป็นรูปแบบนี้
หมายว่า ท่านท่านเคารพนับถือพระพุทธเจ้านะ
ครับ
เขาเอาไปไว้บนหิ้งพระในท่านไม่อยู่ ไม่อยู่เสมอกับพระพุทธเจ้านับถือพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู
อ๋อ อ๋อ
นะ ท่านบอกมีคนเนี่ยเอ่อ
ก็คือ
ไว้บนหิ้งพระในองค์ขนาดนี้นะเลเส้นอย่างนี้นะไว้บนหิ้งพระก็เดี๋ยวกระโดดลงต้มเอานะ
ครับ โอ้กระโดดลงพุ่มเลยว่างั้น
เออ เออ
ไว้
มันมีตัวขนาดนี้วะเขาว่านะมันกระโดดลงเสียงเสียงมันทุ่มนะนะ
อืม แสดงว่าคือไว้บนหิ้งพระไม่ได้แต่ว่าเป็นเทวดาเขาไว้แยกบนเทวดาไว้
ไม่ได้ละไม่ได้ เออ กับเทพกับอะไรได้กุมารกุมารนางกวักนางกวักได้
ไว้กุมารกับทองกวักได้
นะ
แล้วถ้าเกิดว่าบูชาแบบโดยที่ว่า
ก็บูชาด้วยทานไฟร้อน
จับจับถูอะไรได้ไหมครับ
ๆได้
คือแบบลูบหัวลูบหางได้
ได้ได้ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมคือแบบเป็นน่ารักเรียกเรียกเขาเป็นเป็นน้องเป็นอะไรน่ารัก
เป็นพญา
เป็นพญาพ่อพญาสี่หูห้าตา
พ่อพญาสีหูตา เรียกว่าพ่อพญาสีหูตา
อ๋อให้เรียกว่าพ่อพญาสี่หูห้าตา
เออเป็นเจ้าเมืองมาก่อน
เป็นเจ้าเมืองมาก่อน อ๋อ เป็นเจ้าเมืองมาเกิด
เรียกเราว่าลูกหลาน ช่วงช่วงช่วงนี้ค้าขายมาพอดีก็บ่นให้ท่านฟัง
บ่นให้ฟัง
พ่อพญาสีหูตา
ห้าตา
ช่วยลูกช่วยหลานนะพ่อนะ
อ๋อ
ช่วงนี้ลูกค้าขายไม่ค่อยดีเลย
สาธุ
ไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเลยเห็น
อ๋อ
ขอพ่อพญาช่วยหน่อย
โอ้สาธุค่ะ
ช่วยลูกช่วยหลานนะเด้อ
อ่า
หาลูกหาหลานหาไอ้ลูกค้ามาซื้อเอาเครื่องค้าขายอะไรต่างๆให้โดยสตุ้งสตางค์ได้เงินได้ทอง
อ๋อ สาธุครับ
จะได้ไปทำบุญกับหัวสนองวัดเขาควาย
อ๋อ
เออ
เอาตามบัญชีนี้นะครับบัญชีอ่า
เออ เออ เออได้ครับนะ
หลวง ครูบาสนองสุมโนนะครับ
ได้ครูบาสนองสุมโน
ครับผมขอบขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ โอ้แต่ละนิด